สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by daylight นะครับ วันนี้ผมก็หลังจากที่เขาปล่อยเปิด skin ใหม่ขายมานานแล้วผมก็แบบยังไม่ได้มาทำคลิปสักที วันนี้ก็ได้โอกาสที่ดีแล้วครับ ที่จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า leatherface ผู้หญิงบานฉ่ำผู้หญิงบานฉ่ำว่าสั้น ชุดแต่งกายนำเสนอ leatherface ผู้หญิงบานฉ่ำนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 บาทไทยนะ ถ้าเราเติมตังเข้าไปเนี่ย ชุดนี้ไม่สามารถใช้แต้มในเกมซื้อได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีลิขสิทธิ์นะ เราก็ต้องเติมตังซื้อเท่านั้นนะครับ ราคา 1,080 เนี่ย 1,080 ทองเนี่ยก็ 200 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยว่ามันจะเท่แค่ไหน เล่นเป็นฆาตกรแล้วก็ไปเลือกที่ leatherface กันเลย The Cannibal นี่ครับ ผู้หญิงบานฉ่ำมันจะเป็นชุดสูทนะครับ แล้วก็นี่เขาเอาชุดของผู้หญิงมาใส่ด้วยเลยหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่าชุดมันแบบดูใหญ่ๆ อาจจะเอาแค่หน้ามาเฉยๆก็ได้นะ เพราะว่าเขาแบบตัวละครตัวนี้ในหนังน่ะ มันถลกหน้าของคนมาแล้วมันก็มาเย็บนะครับ แล้วก็เอามาใส่แทนหน้าตัวเอง อันนี้น่าจะเป็นหน้าของผู้หญิงแล้วก็มีเมคอัพลิปสติกเนี่ย แล้วก็ปัดแก้มแต่งคิ้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะ น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชื่อชุดกันเลยดีกว่า สาวสวยอะไรอะหน้ากากหนังที่สวมใส่ลงบนใบหน้าอันงดงามเพื่อแต่งตัวไปดินเนอร์รสเลิศว่ะ เฮ้ย หน้ากากแต่ผมชอบค้อนนะ ดูดิค้อนมันดูอันเล็กๆ มันดูสบายตาดีอะเกม Dead by Daylight ถ้าอาวุธเรายิ่งเล็กเท่าไหร่ผมว่ามันยิ่งดีนะ มันที่มาทำให้เรามองเห็นแบบ มองเห็นชัดขึ้นน่ะ เดี๋ยวเรามาเทียบกับค้อนอันอื่นเห็นปะมันไซส์แบบคนละขนาดเลย ผมชอบอันนี้ที่สุดแล้ว มันเล็กๆดีน่ารักดีค้อนทรหด หน้ากากเครื่องสำอางนะครับ แม้ใบหน้าถูกระบายด้วยคอนซีลเลอร์สีขาว อายแชโดว์สีน้ำเงิน และลิปสติกสีแดงก็ไม่อาจปิดบังความมืดมิดที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องลึก <laughs> แล้วก็มีชุดสูทสีดำนะครับ ชุดสูทดินเนอร์เป็นทางการมีเลือดเปื้อนจางๆ เฮ้ย ไหนเลือดเปื้อนจางๆอ่ะ ไม่เห็นว่ะ แต่ว่ามันก็เท่ดีนะใส่ชุดสูทสำหรับ leatherface เนี่ย แล้วก็ค้อนทรหดนะครับ ค้อนแข็งแกร่งที่มีด้ามจับถนัดมือเหมาะแก่การทุบกะโหลก มันเอาไว้ทุบกะโหลกคนเลยเหรอ มันเกินไปหรือเปล่า ถ้าในชีวิตจริงโดนค้อนอันนี้ทุบหัวเข้าไปคือตายแน่นะครับ ตายแน่ไม่ต้องใช้เลื่อยหรอกใช้ค้อนอันเนี้ย แบบเต็มแรงฟาดเข้าไปที่หัวเนี่ย รับรองแตก โอเคครับ ก็คำอธิบายชุดก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับชุดใหม่ leatherface เดี๋ยวเราไปดูหน้ากันใกล้ๆดีกว่า เกมแบบกำหนดเอง นี่ใครอยากดูหน้าตัวละครใกล้ๆ <laughs> เฮ้ยแต่ทำไมหน้า Leatherface มันดูแบบขาวขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ดูดวงตาที่อยู่ในภายใต้หน้ากากนั่นสิ มันดูแบบ มันดูสดใสนะมันไม่ดูเหมือน skin ก่อนๆอ่ะ ดูดิ skin ก่อนๆมันจะดูแบบ มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูเศร้าอ่ะมันดูมืดมนอ่ะ หน้ากากสีดำของคอเด็ด อันนี้หน้ากากสีดำของคอเด็ดนะครับแล้วก็จะมีหน้ากากของเจคอันนี้จะออกแนวเท่ๆหล่อๆหน่อยแล้วก็มีหน้ากากเดอะไวท์นะหน้าก็จะแบบ ขี้กลัวขี้กลัวหน่อยแล้วก็จะมีหน้ากากของมิกนะครับจะเป็นอย่างนี้ มีลิปสติกเปื้อนนิดหน่อยด้วยเฮ้ยเขาออกแบบมาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเกม Dead by Daylight เนี่ย แล้วก็ <laughs> ผมเกลียดหน้ากากนี้ที่สุดแล้ว มันดูน่ากลัวมันดูแบบขยะแขยงว่าไอ้หน้ากากของสตรีเนี่ย หน้ากากคนแก่เนี่ย แต่ผมอันเนี้ยแต่อันเนี้ยคือยังพอได้อยู่ มันยังดูไม่ค่อยขยะแขยงเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือแบบหนังอันนี้หนังเหี่ยวแล้วไงหนังย่นอันนี้คือแบบยังเต่งตึงอยู่นะก็ มันทำให้เผยใบหน้าของ Leatherface ข้างในที่ดูสดใสน่ะอันเนี้ยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับใบหน้าใกล้ๆของ Leatherface เดี๋ยวเราไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่าโอเค สักการสถานแห่งโทสะเป็นด่านของเดอะโอนี้ว่ะดูแล้วครับตัวละครเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเท่แค่ไหนเนี่ยดูค้อนดิค้อนมันเปลี่ยนใหม่เป็นแบบอันเล็กๆแบบน่ารักน่ารัก โอ้โหโทเทมไฟ กูอยากจะบ้าตายรอบนี้โทเทมไฟเราไม่น่าจะได้ใช้แบบ ไม่น่าจะได้ใช้เลยอ่ะ ทำไมมันดวงซวยอย่างนี้วะโทเทมไฟอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟน่ะ มันไม่จำเป็นต้องเดินไปหา ใช่ไหม เนียนเหรอเจ๊ ตรงนี้มีคนครับ แต่เขาไม่มีไฟฉายกันนะที่ผมดูอ่ะปาร์ตี้คนจีนมาทั้งทีม แขวนก่อนเลยเอาเฟสแรกก่อน แล้วก็มีเอสกับเจค นี่ป่ะ ม่วงๆ ถ้ามันไม่พาไม้มันก็จะโดนนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เรียบร้อยแตก สวยงามมากๆเลยครับผมตอนนี้เราก็เป็นแบบว่าเราใส่ชุด เราใส่ชุดสีดำๆใช่ไหมเขาอาจจะมองเห็นเรายากนิดนึงนะแล้วก็เราใส่เป็นหน้ากากของอะไรผู้หญิงอ่ะอุ๊ยโหเจอลุงเอสว่ะแต่ที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นเนี่ยค้อนอ่ะค้อนมันแบบมันดูเล็กๆน่ารักมากเว้ย มันแตกต่างจากค้อนนั้นอื่นคล้ายๆค้อนของฮิบิลลี่เลยอ่ะ ที่เป็นสีเหลืองๆผมว่าเท่ดีนะ moonwalk เป็นหนึ่ง step แล้วก็ฟาด สวย นั่นแน่กลับก่อนนะเราต้องเล่นแบบรัดกุมหน่อยเพราะว่าเราแบบเราอัดคลิปไง เราต้องเล่นแบบคุมโซนดีๆหน่อยฝั่งนี้มันไม่มีเครื่องปั่นไฟนะเดี๋ยวฝั่งที่มีคนปั่นไฟได้แล้วมันจะได้ปั่นไฟยาวๆ เราต้องเล่นแบบมีแบบแผนนิดนึงเพราะว่าเราแบบว่าต้องเก็บสี่ให้ได้ ผมได้ยินเสียงว่ะ โอ้โหวิ่งไวจัง หนึ่งเครื่องปั่นไฟไปแล้วครับผม โอ้โหช้านานเกิน ไอ้หยอย เรียบร้อยพับไม้แน่ๆจังหวะนี้ มันหลบไม่ได้นะเว้ย มันไม่สามารถนะ มันจะโดนแบบจกตู้อยู่ดีอะ ทางที่ดีที่เราจะหลบแบบไอ้หย่อยได้เราต้องมี perk stun ตู้เว้ย ถ้าเรารู้ว่าจะเจอหย่อยแล้วเราแบบมันเลื่อนแล้วเราหลบไม่ทันถ้าเรามี perk stun ตู้น่ะมันใช้ได้ดีเลย เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าขนาดนั้นนะ กำลังได้เลยกำลังพอดีเฮ้ยคนนี้มันนักจุกหรือเปล่า มันอยากจุกเรามากๆอ่ะ น่าจะพับ moonwalk ไปหนึ่ง step ตายยาก ตายยากไปแล้ว น่าจะเป็นตัวจุกของทีมว่ะ แต่ perk ที่ดีที่สุดก็คือ perk ข้างล่างนะครับ Shadow Ball นะ ดีมากๆ เป็นยังไงล่ะเอส ไม่พับไม้อย่างนั้นหรอ ไม่พับไม้ก็โดน ถ้าเจอไอ้หย่อยมันต้องพับไม้เว้ย ไม่พับไม้ก็ต้องไปหาที่กระโดดเอานะครับมันจะแพ้จุดกระโดดนะไอ้หย่อยอะ ด่านไหนที่มีจุดกระโดดเยอะๆนี่คือแบบจบ เขาทำลายโทเทมไฟเราไปแล้วเขาปั่นไปแล้ว2เครื่อง เราแขวนไปแล้วประมาณ5รอบเราถือว่าเราทำเวลาได้ดีอยู่เจอแล้วผมเจอคนไอเดวิดคิง สวยแตก มาช่วยกันแบบเนียนๆเหรอจ๊ะ add-on ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับมันทำให้เราสามารถเลื่อยได้ไกลขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะ add-on ไอถังไม้สีไอถังสีม่วงๆเนี่ยถังพริกอะ ถ้าไม่พับไม้คือจบจริง ต้องกระโดดเน้นๆ ไปต่อเลยครับ ได้ยินเสียงคนฮิวแบบนี้ไม่มีแทงหลังชัวร์ โอเค หรือว่าเดี๋ยวนะมันอาจจะยังไม่ได้ฮิวก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับอุ้มเลยมันอาจจะรักษาแค่รักษาแผลลึกอาจจะได้แทงหลังอยู่ เอ้าฮิวเลยเหรอ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ perk แทงหลังเนี่ยถ้าเราลงมาจากเสาแล้วอ่ะ แล้วเราไปปั่นไฟไปถอนโทเทมไปช่วยเพื่อนหรือว่าไปรักษาบาดแผลตัวเองหรือไปรักษาบาดแผล นั่นแหละรักษาบาดแผลตัวเองอ่ะ มันจะใช้แทงหลังไม่ได้ ตอนนี้เหลือเครื่องปั่นไฟแค่2เครื่องเอง มันจะมีคนหนึ่งที่ตายแล้วคือเนียเว้ย ผมเห็นรอยเท้าแล้ว ไอ้เจ๊กเหรอไอ้เจ๊กยังไม่ตายไอ้เจ๊กรอบ2อุ้ย กำแพงแบบแปลกๆ จุกได้เหรอตรงเนี้ย ยกเลยครับน่าจะไกล ตรงนี้ไม่มีแผ่นไม้ว่ะโชคดีไปถ้ามีแผ่นไม้มันน่าจะได้มันน่าจะจุกได้อยู่ ตอนนี้ผมแขวน2ครั้งกี่คนแล้ววะ นี่ผมแขวนไป7รอบแล้วนะเว้ย ผมแขวนเจ๊กไป2เนี่ยแขวนลุงเอสไป2แขวนเนียไป2เหลือเดวิดอะเดวิดแขวนรอบเดียว ยังไม่มีใครตาย ไอเนียไม่ยอมฮิวตัวเองด้วยว่ะจะเก็บไว้ใช้ตายยาก ยังไม่ได้ปั่นกลับก่อนกลับก่อน ฝั่งนี้ ฝั่งละ2เครื่องเลยนะ เจอเป็นไอเดวิดว่ะ แต่ถ้าเจอไอเดวิดไอเดวิดก็ยังไม่ตายอยู่ดี เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้มันเลือกที่จะพับไม้ลุงใช้ไม้ไปแล้วนะตรงเนี้ย มา ผมแขวนคนละ2รอบหมดแล้วแบบนี้คือไม่ดีเลยนะเว้ยทุกคนดูนะ ว่าทำไมเราถึงควรที่จะต้องซ้ำที่จะต้องโซนดูนะอันนี้ผมแขวนทุกคนทีละ2ทีละ2ทีละ2แล้วเครื่องปั่นไฟมันใกล้จะเสร็จแล้วเว้ย มันเหลือประมาณแค่เครื่องเดียวเพราะว่าเครื่องไอ้ที่เดวิด ปั่นอะ มันจะเสร็จแล้ว อันนี้แทงหลังหรือเปล่า ไม่มีแทงหลังว่ะโอเคได้อยู่ แขวนไอ้เจ๊กไปก่อน ผมเจอเนียแล้วเอาใครก็ได้ตอนนี้ตายหมดอะ เอาไอเนียก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดวิดน่าจะแทงหลังเรา ก็มาดิจาน ใช้ค้อนบ้าง เครื่องปั่นไฟเสร็จหมดแล้วนะเว้ย ฝั่งนั้นเสร็จแล้วนะครับเหลือเครื่องนี้ที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ ทุกคนไปดูคลิปที่ผมเล่นตัวฮิวิลี่ดิ แล้วดูมาเทียบกับไอหย่อยดิ ไม่คนละเรื่องเลยล่ะไอหย่อยอ่ะ มันเดินไวใช่ไหมครับแล้วมันก็เลื่อยได้ยาวมาก ฮิวิลี่คือ ถ้าอยากจะได้ชาร์จอุ๊ยผมเจอคนถ้าฮิวิลี่อยากจะได้ชาร์จเลื่อยเร็วๆก็ต้องแลกกับการเดินช้า แล้วเวลาโดนวนไม้อย่างเงี้ย โคตรยากเลย อะไรวะ ปั่นไฟโชว์ไปหนึ่งเอ้ยฮิวโชว์ไปหนึ่ง step แล้วก็โดนตีขาไป เหลือลุงเอส ลุงเอสนี่ก็ตัวจุกเหมือนกัน เฮ้ยผมเห็นแล้ววะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าเห็นอยู่หลังหินน่ะ หลังหินเนี้ย คิดไปเองเหรอ ต้องทันนะ โอ้โหเห็นเป็นตัว ทุกคนเห็นปะ <laughs> มึงนั่งอย่างนี้แล้วมันจะเนียนเหรอวะ ฮะ คือแบบชุดมันสีขาวอ่ะ <laughs> ทำไมตาไม่บอด เรียบร้อยครับไป หลบตรงนี้แม่งไม่เนียนอะแล้วเสื้อมันสีขาวด้วยนะ ยังไงฆาตกรมันมองอยู่แล้วครับตรงเนี้ย ถ้าอยู่หลังหินนี่ผมไม่เห็นนะเนี่ย แต่ประตูมันอยู่ใกล้กันยังไงเราก็ได้อยู่แหละ รอบนี้สุ่มประตูแบบไม่ดีเลย สำหรับคนนะดูดิผมยืนตรงนี้ผมเห็น2ประตูเลย อยากให้มันเปลี่ยน skin อันนี้ด้วยอ่ะอยากให้มันเปลี่ยน skin เลื่อยด้วยเนาะ เวลาที่เราซื้อ skin แบบแพงๆราคาแบบ200บาทขึ้นอะไรอย่างเงี้ยราคาแบบเกือบจะเท่าแบบตัวเกมเลยอ่ะมันควรจะแบบเปลี่ยนความสามารถของมันอ่ะ อย่างเช่น The Nurse อ่ะเปลี่ยนเป็น blink แบบ blink สีฟ้า blink สีแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเท่นะคืออันนี้คือแบบเหมือนเดิมหมดเลยเลื่อยก็เป็นเลื่อยอันเดิมที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ อยากให้เปลี่ยนเลื่อยเป็นสีแบบ สีม่วงสีแดงหรือว่าแบบออกแบบเลื่อยมาใหม่สำหรับ skin ใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้เขาทำมากเลยแต่เขาแบบยังไม่ทำ เปลี่ยนแค่อาวุธเฉยๆโอเคครับก็ประมาณนี้นะรอบนี้เกือบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกือบปั่นไฟเสร็จหมดเพราะว่าเราแบบไม่ได้ซ้ำใครให้ตายไปแบบสักคนหนึ่งแขวนคนละ2รอบ2รอบมันก็เครื่องปั่นไฟแบบ ผมว่าน่ะมันจริงๆมันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะจะปั่นเสร็จกันหมดแล้ว ทางที่ดีถ้าจะเล่นก็ควรแบบว่าซ้ำๆหน่อยก็ดีนะครับเราจะได้แบบฆ่าได้ง่ายๆนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่น ตอนนี้เซิร์ฟ test เขาปิดแล้วน่ะตอนแรกผมว่าจะเล่นตัวอ้วกให้ดู patch ใหม่ก็ไม่เป็นไรรอให้เขาปิดเซิร์ฟ test ไปปุ๊บแล้วรอให้เขาแบบอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงนะครับตัวละครแบบใหม่ๆแบบ เก่งๆเนี่ยเยอะแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะแล้วก็ตัวละครที่โดน nerf ไปเนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันแย่แค่ไหนนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย